สวัสดีนะครับภูมินะครับจากเต็นท์จามรถสวยสวัสดีแฟนเพจเต็นท์จามรถสวยโปรยูสไบนะครับ YouTube Channel รถกระบะซิ่งมือสองราคาถูก by จามรถสวยนะครับประชาสัมพันธ์ก่อนเต็นท์ของเราอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะครับและในปี สองพันยี่สิบสอง ผมทำการกระชับคลิปให้สั้นลงนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากในคลิปนะครับสามารถติดต่อผ่าน ไลน์ แอด Official Account ของเราได้นะครับแอดเจมคานะครับหรือเบอร์ที่ผมขึ้นมาให้ทั้งสามเบอร์นะครับผมรวมถึงเรามีบริการรับจองออนไลน์นอกสถานที่มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่แล้วนะครับยังไงโทรปรึกษาเป็นเคส by เคสนะครับผมด้านข้างผมคันนี้คือ d-max Cab โฟร์ ปี ศูนย์หก หรือข้าวหลามตัดโฉมแรกนะครับสีนอกกระแสสีหายากสีในตำนานนะครับสีที่สมัยก่อนคนไม่นิยมเลยนะครับแต่พอมาปัจจุบันนี้มันคือยีราฟแคระที่หล่อมากๆหายากมากๆสีเป็น limited มากๆนะครับผมเดี๋ยวก่อนเราจะไปชม detail กันนะครับเราไปชม story กันก่อน เช้านี้ผมก็อยู่ที่ ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเตรียมตัวบินไปเชียงใหม่นะครับไปซื้อรถกระบะสีทองเข้มสีหายากคันหนึ่งนะครับซึ่งรถคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมมาเจอใน Facebook นะครับแล้วก็ติดต่อไปก็ถูกใจนะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าอาจจะชินภาพว่าผมอ่ะซื้อรถกับเจ้าของโดยตรงทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่รถที่ที่มีคนมาโพสต์ขายใน Facebook เนี่ยปกติผมจะไม่ค่อยได้ซื้อเพราะหนึ่งคือราคามันไม่ได้นะครับสองคือบางทีอะครับมีการรายงานมาที่ไม่ชัดเจนนะครับเลยทำให้ไปแล้วเสียเที่ยวค่อนข้างบ่อยตอนหลังๆก็เลยตัดรถกลุ่มนี้ออกไปนะครับแต่ว่ารถคันนี้พี่ที่เขาโพสต์ขายใน Facebook เนี่ยเขาค่อนข้างรายงานตรงแล้วมีข้อมูลที่ครบถ้วนก็เลยคิดว่าอยากจะลองวัดใจดูนะครับอ่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นรถทางสายเหนือซึ่งรถทางสายเหนือเนี่ย โดยปกตินะครับสิบคันเนี่ยจะเข้าเป้าสัก เจ็ดแปด คันก็ก็เลยคิดว่าน่าจะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับแต่พอดี พี่เขาหาเราไม่เจอนะครับก็เลยต้องออกมาด้านนอกนะครับก็เลยนัดกันใหม่ที่ปตทนะครับนี่ขนาดว่าผมพยายามแต่งตัวให้เป็นจุดเด่นแล้วนะถ้าถ้าใครสังเกตดูหลายๆคลิปเนี่ย ผมจะ แบกเป้กระเป๋าสีชมพูนะครับอ่าซึ่ง มันจะทำให้คนเนี่ยสังเกตได้ง่ายแล้วนะครับก็แต่เข้าใจแหละเรามาช่วงคนเยอะพอดีนะครับก็เลยทำให้เอ่อหาหาจะหาตัวกันยากนิดนึงนะครับอันนี้คือความลำบากของการมาซื้อรถต่างจังหวัดนะครับบางทีหลายๆท่านดูในคลิปเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนง่ายเหมือนเร็วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันลำบากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ อ๋อผมขึ้นเพิ่งเพิ่งเห็นป้ายห้ามรับส่งรถในเขตปั๊มปรับ ห้าพัน โอ้โหนะฮะเชียงใหม่นี่เขาโหดจริงนะครับพอดีผมเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จนะครับคันนี้เดี๋ยวผมว่าจะขออนุญาตจับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะครับก็นานๆจะได้ขับกลับสักทีหนึ่งนะครับผมที่เป็นรถแบบ standard ไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับจะได้วัดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่แท้จริงนะครับผมเราเติมน้ำมันไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาทนะครับตอนนี้น้ำมันเต็มถังนะครับเดี๋ยวเราจะจับ โอ ดี โอ ทิปตั้งแต่ปตทสนามบินเลยนะครับอาจจะไม่ได้จับแบบเป๊ะมากนะครับแต่จะจับว่าวิ่งไปถึงปทุมเนี่ยน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับลูกค้าที่อยากทราบข้อมูลตรงนี้จะได้สบายใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ปทุมธานีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวแวะพักระหว่างทางผมถ่าย detail ภายนอกให้นะครับ ตอนนี้ผมก็แวะพัก cool down รถที่จังหวัดตากแล้วนะครับ ทีนี้ผมวิ่งไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ น้ำมันลดไปหนึ่งช่องนิดๆนะครับผมหนึ่งช่องนิดๆก็ โดยรวมก็ถือว่าประทับใจนะครับ ถือว่าประทับใจเพราะว่าเหลืออีกแค่ สี่ร้อย กว่าโล นั่นหมายความว่าน้ำมันถังเดียวเนี่ยน่าน่าจะเหลือนะครับ แล้วก็รถคันนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเจ้าของรถก็คือเขาเป็นคนที่แบบ service ตามระยะปกตินะครับ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้อินเรื่องของการดูแลรักษารถเป็นพิเศษแบบลึกๆ ไม่ใช่คนแบบชอบแต่งรถนะครับทำไมผมถึงคิดว่าเป็นแบบนั้น เพราะว่าอย่างอย่างในใบ service เนี่ยครับอ่ะเขาเข้ามาเดือนเจ็ดอ่าวันที่เจ็ดเดือนสี่ปีหกสี่เนี่ยระยะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ วันนี้วันที่เอ่อสองเดือนสองอ่ะ และไม่เลขไมล์เพิ่งขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ซึ่งนั่นหมายความว่าเรายังไม่ถึงระยะที่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คือลูกค้าส่วนใหญ่ผมเข้าใจนะว่าโดยปกตินะถ้าเป็นคนที่ใช้รถทั่วๆไปนะครับที่ไม่ได้แบบอยู่สายยานยนต์นะครับเขาก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องตามเลขกิโลเมตรเป็นหลักแต่ว่าโดยปกติถ้าเป็นคนที่เขารักรถแล้วก็ดูแลทนุถนอมรถนะครับมันควรจะถ่ายน้ำมันเครื่องตามไทม์ไลน์นะครับถ้ารถคันไหนเนี่ยเลขไมล์น้อยๆนะครับผมก็แต่ว่ามันไม่ได้มีผลเสียอะไรถ้า ถ้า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 เรามีการ service แล้วก็อ่าหมั่นตรวจสอบรถสม่ำเสมอนะครับถ้าเกิดรถไม่ได้แบบว่าใช้แบบ high performance จริงๆนะครับการถ่ายน้ำมันเครื่องตามเลขกิโลเมตรไม่ได้ผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเอ้ยผมไปเอาสูตรไหนมาคือผมอ่ะบอกเป็นไกด์แล้วว่าถ้ากิโลเมตรไม่ถึงมันก็ควรจะถ่ายตามเวลา แต่ถ้ากิโลเมตรถึงก่อนเวลามันก็ควรจะถ่ายตามก่อนกิโลเมตรนะครับมันจะไม่มี สูตรอะไรที่มันแบบเป๊ะตายตัวนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะถ่าย สภาพโครงสร้างภายนอกให้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ฟ้าจะมืดละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแสงหมดนะครับ รถคันนี้มันก็จะเป็นสีสีทองเข้มนะครับ ซึ่งก็เป็นสีสีนอกกระแสสีหายากนะครับก็ไม่ค่อยเจอนะครับโดยรวมรถคันนี้ไม่มีตำหนิเรื่องของสีภายนอกเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับสวยๆเลยนะ แล้วก็เอ่อแต่เขาเปลี่ยนล้อ All New มานะครับ ข้างหน้าก็ไม่น่ามีอะไรมีเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นเป็นแบบโครเมียมของของปีศูนย์เก้าตัวเตี้ยนะครับเครื่องยนต์นะครับ ก็แห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีตำหนิอะไรวิ่งมาสองร้อยกว่าโลไม่เกิดปัญหาก็ก็โอเคนะครับโอเครถน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้คันหน้าเดิมเพจเดิมรีเวทเดิมทั้งหมดไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มนะครับ marker อยู่ครบๆนะครับก็ โดยรวมก็เป็นรถบ้านๆคันหนึ่งที่น่าประทับใจนะครับแล้วก็ไม่น่าจะทำให้ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าสองร้อยกว่าโลเนี่ยชิวๆก็ ไม่น่ากังวลละนะครับก็เดี๋ยว เราเหลือการเดินทางอีกอ่าสี่ร้อยโลนะครับก็เดี๋ยวจะไม่ได้ทำมีมีวิดีโอ moment อะไรให้แล้วนะครับเพราะเดี๋ยวพอฟ้ามืดแล้วเนี่ยผมก็จะตั้งใจขับรถละนะครับเนื่องจากว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเวลาวิ่งสายเหนือกลางคืนเนี่ยบางทีมันมันมืดนิดนึงโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการตรวจโอน d-max Cab โฟร์ สีทองเข้มสุดหายากจากเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งตรงจากเชียงใหม่กันเลยนะครับผมก็รถของเราทำการตรวจโอนเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าของเต็นท์หมดทุกคันนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาภายหลังนะครับผมและไม่เป็นรถผิดกฎหมายแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเราผ่านการโอนที่กรมการขนส่งทางบกเขตจตุจักรทุกคันนะครับ ส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างอาทิเช่นรถสวมตัดต่อทะเบียนนู่นนี่นั่นนะครับทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือ ดังเช่นที่เป็นข่าวใหญ่อยู่นะครับที่ รถเกิดอุบัติเหตุนะครับในในเมืองนะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมอันนั้นคือข้อเสียของการซื้อรถที่ถือชุดโอนลอยแล้วก็ส่งต่อกันหลายๆต่อนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ย ตำรวจเขาก็จะตามไปที่เจ้าของเก่านะครับรถของเราเนี่ยทำการโอนตัดขาดทุกคันนะครับคนที่ขายรถให้เราสบายใจได้นะครับผมจับโอนหมดทุกคันนะครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับของเราชัดเจนโปร่งใสแน่นอนครับผม พามาชมโครงสร้างนะครับอ้าว สวยหมดนะครับ นี่นะครับ ไม่มีความไม่มีเคาะไม่มีกระแทกข้างนะครับอ่าเสาบีนะครับ อ่าคันนี้ไม่ได้รื้อคอนโซลนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้รื้อมากนะครับใช้วิธีการเป่าลมแล้วก็ดูดฝุ่นออกนะครับผมรื้อหรือไม่รื้อขอให้อยู่ในการตัดสินใจของผมนะครับอ่ะแนวเสาเอนะครับสวยคมหมดนะครับไม่คว่ำไม่เคาะนะครับนี่นะครับแนวหลังคานะครับ อ่านะครับ ก็สบายใจได้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรถคว่ำหรือรถเกิดอุบัติเหตุหนักๆเนี่ย บริเวณเนี้ยมันจะมีแต่รอยเคาะกับสีโป๊อ่าทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้คือสวยๆคมๆทั้งหมดนะครับก็สบายใจได้นะครับผม
ได้ทำการทำความสะอาดล้างระบบหม้อน้ำเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นเข้าไปใหม่ สีเขียวๆนี่คือน้ำหล่อเย็นของใหม่นะครับ
อืม
ลูกค้าสบายใจได้ทางเราไล่ระบบอย่างดี
ของเดิมถ่ายทิ้งไปแล้วเนาะ
ถ่ายถ่ายทิ้งครับพี่หมดปัญหาเรื่องความร้อนครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนฝาฝาสูบปกติไม่มีโก่งนะครับลูกค้าสบายใจได้ อันนี้ที่ที่มันมีฟองขึ้นนี่แรงสั่นสะเทือนของเครื่องครับ
อืม
แล้วก็ถ้าลูกค้าวิ่งมามีความร้อน อย่าไปเปิดนะมีอันตรายน้ำจะพุ่งใส่ได้
โอเค
เดี๋ยวส่งเก็บงานเพิ่มเติมนะครับสำหรับ d-max สีทองคันนี้พอดีผมขัด ขัดกินเนื้อสีเข้าไปนิดนึงนะครับสีแล้วคันนี้มันเดิมบางแล้วพอเราใช้ผ้าขัดอันใหม่อ่ะมันก็เลยแรงไปนิดนึงนะครับก็ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดไปนะครับก็ตามนั้นนะครับขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไหนๆก็จะได้ส่งเก็บสีละ คันนี้ก็เลยจะขออนุญาตเก็บตรงนี้ด้วยนะครับมันจะเป็นจุดอ่อนของ d-max นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ d-max สีทองคันนี้
นะครับผมนะคันนี้ก็จะเป็นสีเทาน้ำตาลนะครับ มาปรับทรงลงล้อนะครับให้งามตากันไปนะครับผมโอเคในเมื่อรถมันลอยขึ้นมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้ชมช่วงล่างกันหน่อยละกันนะครับ โอเคอาจจะเลอะมอมแมมกันหน่อยนะอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องที่ปกติ นะครับของรถกระบะนะครับก็คือเป็นลักษณะของการใช้งานรอบๆนอกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็รอยเลอะดินเลาะโคลนกันบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เราอยากจะให้โฟกัสเรื่องของโครงสร้างแล้วกันนะ ดูความคมสวยชัดเจนไร้รอยตัดรอยต่อนะครับผมดีมาตรฐานของกรมขนส่งอยู่ละ พอรถทุกคันอย่างที่เราบอกไปว่าเราก็ทำการโอนทำการตรวจสอบอย่างชัดเจนจากกรมขนส่งชัดเจนนะครับพวกนิ้วเลอะอะไรพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับก็เดี๋ยวเราก็ ไปล้างทำความสะอาดกันไปนะครับแต่คงไม่ได้วิ่งปิ๊งอะไรมากมายกันขนาดนั้นนะครับผมนะครับ โอเค นะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Story d-max Cab โฟร์ คันนี้นะครับรับรองและการันตีได้เลยว่าเดินทางไกลไม่มีปัญหาแน่นอน ผมขับกลับมาเองจากเชียงใหม่นะครับคันนี้สิ่งที่แปลกตานะครับคือกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นของปี ศูนย์เก้า ตัวเตี้ยนะครับซึ่งเรียกความโดดเด่นออกมาได้ดีเลยนะครับไม่แพ้ของกระจังหน้าโครเมียมปีสุดท้ายเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับการจัด fitment รถคันนี้นะครับมาในสไตล์หน้าเชิดนะครับผมความสูงระหว่างล้อกับซุ้มล้อหน้านะครับ หกนิ้วสอดนะครับล้อและยางเบิกใหม่นะครับ ที อี สามสิบเจ็ด เอส ยู วี ก้านยกหยอดแดงนะครับผมจบของข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นข้าวหลามตัดโฉมแรกนะครับผมและโลโก้ Hilander บอกให้รู้ว่านี่คือยีราฟแคระตามสไตล์ของทางเต็นท์จามรถสวย และด้านหลังนะครับ สี่นิ้วสอดนะครับล้อและยางเบิกใหม่เช่นกัน ที อี สามสิบเจ็ด เอส ยู วี ก้านยกหยอดแดงนะครับกว้างเก้า ออฟ ศูนย์นะครับมีล้นนิดๆนะครับให้อารมณ์ซิ่งๆแต่ไม่ซิ่งมากนะครับทีนี้ถ้าต้องการยกหลังขึ้นนะครับคันนี้ผมสามารถทำให้ได้นะครับเผื่อบางทีไม่ชอบในสไตล์นี้เราก็จะยกตูดขึ้นให้นะครับให้แบบเสมอเท่าข้างหน้านะครับหรืออาจจะสูงกว่านิดนึงก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าสีนี้มันเป็นสีที่โดดเด่นนะครับเราก็เลยอยากจะจัด fitment มาในสไตล์ซิ่งมานำเสนอไว้ก่อนนะครับผม ด้านท้ายกันชนท้ายผมยังคงเอาไว้นะครับลูกค้าตัดสินใจเองว่าจะเอาไว้หรือจะถอดออกนะครับโครงสร้างนะครับหมุดเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบรูกลมคมสวยนะครับใช้ร่างเดิมไม่มีผุไม่มีถลอกนะครับหมุดเดิมโรงงานฝั่งหนึ่งก็อยู่ครบเช่นกันรูกลมคมสวยนะครับรับประกันได้เลยว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนกระบะ liner เป็นกระบะ liner ที่ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับมีริ้วมีรอยตามการใช้งานบ้างทั่วๆไปนะครับผมพามาชมภายในนะครับคันนี้เป็นโทนดำนะครับเนื่องจากว่าเป็นข้าวหลามตัดโฉมแรกและจับคู่กับการทำคาสปา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยงามสะอาดตาน่าใช้แน่นอนนะครับสิ่งที่ไม่เหมือนของเดิมโรงงานคือวิทยุวิทยุถูกเปลี่ยนเป็นหน้าจอสองดินนะครับพร้อมกับรถคันนี้มีวัสบูสมาให้นะครับเลขไมล์รถคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับอายุกับปีรถ ดีแม็กคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับฝากระโปรงมีเก็บสีมานะครับเนื่องจากว่าผมขัดสีกินเนื้อสีเข้าไปนะครับทำให้น็อตฝากระโปรงขยับนะครับที่เหลือเดิมหมดรับประกันว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์ปลั๊กหน้านะครับสำหรับ ดีแม็ก สี่ ประตู Cab โฟร์ คันนี้นะครับผมต้องแจ้งก่อนว่า ดีแม็ก Cab โฟร์ คันนี้เป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็น limited เลยนะครับสมมุติว่าเราเจอสีอื่นบนท้องถนนหนึ่งร้อยคันจะมีสีนี้หลุดมาสักหนึ่งคันถ้าคุณอยากจะโดดเด่นบนท้องถนนนะครับคุณจัดคันนี้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนานๆจะเจอสภาพดีขนาดนี้นะครับราคาจำหน่ายนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าเครดิตดี ใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะครับสำหรับ ดีแม็ก Cab โฟร์ ปี ศูนย์หก ข้าวหลามตัดโฉมแรกคันนี้ ลูกค้าประวัติใสนะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผมผ่อนยาวสุด ผมเอาแค่หกปีพอนะครับหกปีก็อยู่ range ประมาณสักเลขเจ็ดนะครับห้าปีก็อยู่ range ประมาณสักเลขแปดนะครับผมก็พูดเผื่อไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เวลาคำนวณค่างวดออกมาเนี่ยร้อยคนร้อยเอกสารร้อยแบบนะครับไม่เคยเท่ากันสักคนเลยนะครับเราไม่เอานโยบายขายฝันมาขายให้กับลูกค้านะครับเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกเสียทั้งเครดิตเสียทั้ง taxing ที่จะเกิดเกิดขึ้นกับลูกค้านะครับผมเราขายความจริงเลยดีกว่าได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะครับผมส่งท้ายคลิปนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ารู้สึกว่าหน้าเชิดมันไม่ใช่สไตล์ของคุณนะครับเรายินดีเอาหลังขึ้นให้นะครับให้เหมาะกับสไตล์ของคุณนะครับแต่ไม่ทิ้งทรงยีราฟแคระนะครับ เน้นก่อนนะครับผมโอเคถูกได้ดีมีในโลกนะครับแต่ไม่เคยเหลือถึงเราสวยแพงสมราคานะครับเรียนเชิญที่จามรรถสวยนะครับฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทุกช่องทางทางเต็นท์จามรถสวยและโปรยูสไบนะครับรวมถึง YouTube Channel รถกระบะแต่งซิ่งมือสองราคาถูก by จามรถสวยไปด้วยนะครับเร็วๆนี้เรากำลังหัดทำช่อง TikTok อยู่ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับห้ามพลาดเลยนะครับสีหายากแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนผมการันตีได้เลยนะครับผม คันนี้เดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ของทางเต็นท์จามรถสวยหรือว่าคันนี้น่าจะเป็นรถที่เลขไมล์เยอะที่สุดตั้งแต่เต็นท์เคยซื้อมานะครับ